ตะแก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาท่องเที่ยวกันเป็นหาดลับๆที่อยู่ในจังหวัดชุมพร ขึ้นชื่อว่าจังหวัดชุมพรอะไรดีคะ ทะเลไง ทะเลสวยปะการังสวย คนก็สวย โอเค วันนี้นะคะเรามาที่หาดลับกันที่ท้องทราย หาดท้องทรายนะคะ ซึ่งมันอยู่มันอยู่ใกล้ๆกับหาด มันอยู่ใกล้ๆกับท้องตมนะคะ ซึ่งมันเป็นหาดลับอะมันไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกแต่มันสวยมากทุกคนดูวิว มันสวยจริงนะทุกคนเนี่ย คือแบบ
มักจะเป็นคำตอบแรกๆที่โผล่ขึ้นมาในใจของหลายๆคน เป็นที่ที่สามารถหนีไปพักผ่อนทิ้งตัวหย่อนใจลายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อะไรที่ฟุ้งซ่านอยู่ในหัวก็จะเหมือนพัดพาออกไปกับคลื่นและน้ำทะเล ดังนั้นเราทุกคนมาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลไม่ทำลายไม่สร้างขยะมาดูแลไปด้วยกันนะคะ